บอกเลยว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เป็นรักแรกในการเล่นเกมของผม เกมนี้มีชื่อว่าโปเกมอน หลังจากนั้นเนี่ยวันเวลาผ่านไปผมเริ่มโตขึ้นเว้ย จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี เราเริ่มห่างกันเรื่อยๆ ผมไม่เคยคิดเลยว่าสักวันหนึ่งจะนั่งมองจอที่เปิดโปเกมอนอยู่ ในปีที่ผ่านจากวันที่เรารักมันมากๆมา 20 กว่าปีอะแล้วกูคิดว่ามันต้องดีขึ้นดิ วันเวลามันต้องทำให้สิ่งที่เป็นใช้เทคโนโลยีพัฒนาดีขึ้นปะวะ ความรู้สึกนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราไปด้วยกันไม่ได้เว้ย ในระหว่างนั้นเองเนี่ยมันก็มีเกมเกมหนึ่งขึ้นมาเว้ย เกมนี้ชื่อว่า Palworld ทุกคน สวัสดีนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ TALK CONTROL สำหรับเนื้อหาที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็เป็นเนื้อหาของรายการมาม่าโจ๊กนะครับ ก็มันจะมี เรียกว่าข้อพิพาทหรือว่า ประเด็นดราม่าหนึ่งของเกมเกมหนึ่งที่เพิ่งจะออกมาเร็วๆนี้เว้ย ซึ่งก็ ผมเป็นหนึ่งในผู้ที่มีส่วนร่วมกับเหตุการณ์ทั้งหมด และมั่นใจว่าท่านผู้ชมก็เหมือนกัน ท่านผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะมี ประสบการณ์ร่วมเกี่ยวกับเกมใดเกมหนึ่งที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับ ซึ่งในตอนที่คลิปนี้จะออกไปเนี่ยมันก็น่าจะเป็น ช่วงวันแห่งความรักอยู่ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยตามชื่อเรื่องเลยผมก็จะขอพูดถึงเกมเกมหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าเกมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เป็นรักแรกในการเล่นเกมของผม หลายๆคนนะครับน่าจะมีเรียกว่าเกมแรก ในชีวิตเป็นรักแรกเนี่ย แตกต่างกัน หลายๆคนอาจจะไปเจอเกมบางเกมในแบบ FPS เป็นเกมยิงหรือหลายๆคนอาจจะไปเจอเกม MOBA บางแนวบางเกมที่เป็นรักแรกของคุณ บางคนอาจจะไปเจอเกม MMORPG เกมเก็บเวลบางเกมที่คุณแบบตกหลุมรัก แล้วก็เฮ้ยทำให้เรารู้ตัวว่าจริงๆเฮ้ยเราก็เป็นคนชอบเล่นเกมคนหนึ่งนะทำให้คุณกลายมาเป็นคนที่รักและชอบเล่นเกมในปัจจุบันนี้ รักแรกที่ผมจะเล่าให้ฟังเกมนี้มีชื่อว่าโปเกมอน เกมโปเกมอนเนี่ยเป็นเกมแรกที่ผมได้สัมผัสแบบจริงจัง ขออนุญาตพาทุกคนย้อนกลับไปใน 20 กว่าปีที่แล้ว เป็นช่วงแรกๆที่นักเล่นเกมหลายคนรู้จักเกมที่ชื่อว่าโปเกมอนเว้ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ครั้งแรกที่ผมเล่นเกมโปเกมอนคือบนเกมบอยอ้วน เกมบอยอ้วนสีขาวๆอันใหญ่ๆนะครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นภาพขาวดำ ภาคที่เล่นในตอนนั้นเนี่ยก็จะมี Red Green Blue Yellow หรือ ยังไม่ครบไม่แน่ใจแต่ประมาณนี้ อธิบายง่ายๆก็คือมันเป็นเจนแรกเลยของโปเกมอนนะครับก็เป็นแบบลิซาดอน เป็นฮิโตะคาเงะคาแม็กฟูจิกิดาเนะพิกาจูยุคนั้นเลย เรียกว่ายุคแบบเรียกว่าเฟื่องฟูไหมผมไม่รู้ไง แต่ผมว่าเป็นช่วงเวลาเดียวที่ทำให้แบบทั่วโลกรู้จักโปเกมอนนะ หลังจากนั้นโปเกมอนก็ มีแฟรนไชส์ออกมามากมายไม่ว่าจะเป็นของเล่น ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกม การ์ดเกมหลายคนน่าจะรู้แล้วว่าปัจจุบันมันแบบโอ้โหใบหนึ่งราคาหลักล้านนะครับ แล้วก็มีอะไรกัน มี video game มีการ์ดเกม มีสารพัดอย่างออกมาที่เกี่ยวข้องกับโปเกมอนบริษัท Nintendo แล้วก็ตัว Game Freak เองเนี่ยเรียกว่าเติบโตมากมาย ผมใช้เวลา อยู่ในเกมโปเกมอนเนี่ยนานมากเรียกว่าพอเจอเกมนี้แม่งไม่เล่นอย่างอื่นเลยนะเว้ยแล้วภาพก็ไม่ได้สวยมากมายด้วยนะก็เป็นแบบ สมัยนั้นอ่ะมันก็สนุกแล้วนะบวกกับมีเพื่อนที่แบบชักชวนเข้ามามันมีการเล่นกันเป็นกลุ่มเว้ยแล้วก็ สมัยนั้นถ้าจะเล่นด้วยกันมันต้องใช้ สายแลนก็มีคนที่พอมีตังค์หน่อยอ่ะก็ซื้อสายแลนไว้แล้วก็ลิงก์กันแลกตัวละครกันทำให้ up level อะไรเงี้ยมันจะมีตัวนึงที่แบบ ทำให้ผมแบบ ถลำลึกเข้าไปในเกมโปเกมอนแบบสุดตัวเลยนะคือหลายคนอาจจะเป็นตัวที่ตัวคางเยลิซาดอนหรืออะไรที่แบบเท่ๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมของผมคือมันจะมีตัวหนึ่งก็คือ ชื่อฟูดิน มันจะเป็นแบบหมาจิ้งจอกพลังจิตด้วย ซึ่งการที่มึงจะเปลี่ยนเป็นร่างสุดท้ายเนี่ย ต้องผ่านสายแลน แล้วยุคนั้นมันไม่มี YouTube มันไม่มี guideline อะไรทั้งนั้นอะนอกจากหนังสือแบบต้องไปซื้อหนังสือเปิดอ่านอะซึ่งก็แบบมันไม่ใช่เด็กๆจะไปซื้อได้อยู่แล้วนะแต่ก็มีเพื่อนรู้มาเว้ยว่าแบบเฮ้ยมันต้องผ่านสายแลนมันถึงจะแปลงร่างได้ผมเป็นคนที่ชอบตัวสายพลังจิตมากหลายๆตัวใน deck ก็จะเล่นแบบพลังจิตน้ำแข็งอะไรอย่างงี้เพราะว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ยตัวแนวนี้มันเป็นตัวแบบของผู้ร้ายไงมันดูเก่งมันดูแบบน่ากลัวร้ายกาจนึกออกปะอ่ะผมก็ลองดูดิเพราะว่าเรา up level มันจนสุดแล้วมันไม่เก่ง ถ้าไม้ตายที่เราจะได้ move ที่เก่งๆอ่ะมันจะต้องแปลงร่างแล้วด้วยนะถึงจะมีอะไรเงี้ยมันจะเป็นท่าที่แบบโหดมากปรากฏว่าก็รอต่อคิวเพื่อแลกโปเกมอนเนี่ยกับเพื่อนเว้ยก็นัดกันละตอนเย็นหลังเลิกเรียนปรากฏว่าพอลิงก์ทุกคนนึกภาพตัวนี้อาจจะงงๆลิงก์อะไรวะก็แค่แบบระบบออนไลน์ multiplayer ทุกอย่างมันดู flow ปัจจุบันยุคนั้นเนี่ยพอต้องเสียบสายเว้ยเสียบสายเสร็จปุ๊บ ลิงก์มันก็จะเป็นภาพสามมิติแบบภาพขาวดำอ่ะเป็นลูกบอลวิ่ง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 ปิ้งวิ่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 งแบบลิงก์กันอ่ะ ปรากฏเชี่ยเปลี่ยนร่างจริงขณะที่ลิงก์เลยมันจะ evolution ขึ้นมาเลยแล้วก็กลายเป็นตัวฟูดินตัวแบบตัวร่างสุดท้ายน่าชื่อนี้แหละที่ถือช้อนอ่ะ ว้าวผมรู้สึกว่าเกมนี้มันคือแบบมันเป็นมากกว่าเกมแล้วมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตทุกตัวละครผมตั้งชื่อหมดเลยนะ ทุกโปเกมอนใน deck อ่ะผมตั้งชื่อทุกตัวเลยเหมือนเราผูกพันกับมันอ่ะเราอยู่กับมันทุกวัน up level ทุกวันเกมอื่นไม่แตะเลยทุกช่วงนั้นเป็นช่วงประมาณป.6 ผมเล่นเกมนี้ยาวมากหลายปี จนหลังๆภาคใหม่ๆเนี่ยมันก็จะออกมาเรื่อยๆอ่ะ ภาคใหม่ๆปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไล่ให้ดูนะไม่รู้ว่าผมไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้หรอกแต่แค่แบบเป็นคนหนึ่งที่รักเกมนี้ มันจะมีเริ่มต้นเนี่ย Red Green Blue แล้วก็ Yellow แล้วก็มา Crystal ถ้าจำไม่ผิด Crystal Emerald Diamond Sapphire Pearl Black White Sun Moon Gold Silver ลืมแล้วก็อะไรอ่ะมาปัจจุบันก็มี Sword and Shield Arceus Scarlet Violet มีอีกไหมประมาณ20ภาคอ่ะผมว่ามีอีกอ่ะแต่ผมน่าจะตกหล่นไปอ่ะ20กว่าถึง20ภาคเชี่ยเยอะมากคนที่ฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มงงว่าพี่แล้วเกมโปเกมอนมันเป็นยังไงบางคนอาจจะไม่เคยเล่นจริงๆนะมันก็มีอยู่เด็กๆใหม่ๆสมัยนี้อาจจะไม่เคยหรืออาจจะเคยแต่เจนใหม่ๆนะคือมันเป็นเกมที่มึงเล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่งเว้ยเดินออกไปจากบ้านนึกภาพเป็นหมู่บ้านเล็กๆชนบท แล้วก็มีโอกาสมีความฝันที่อยากจะเป็นแบบ ในโลกของ World Setup ของโปเกมอนเนี่ยมันเป็นโลกที่ มีโปเกมอนอาศัยอยู่เหมือนเป็นสัตว์เหมือนประมาณว่าหมาข้างบ้านมึงก็เป็นหมาที่แบบหัวมีไฟปล่อยไฟได้อะไรอย่างเงี้ยก็มึงจะเอามาไว้เฝ้าบ้านหรือว่าจะเอาไปต่อสู้ก็ได้อ่ะก็ต้องไปฝึกกันเขาเรียกว่าโปเกมอนเทรนเนอร์ เพราะนั้นโปเกมอนเทรนเนอร์มันจะเป็นแบบเหมือนอาชีพหนึ่งอ่ะที่ เด็กๆใฝ่ฝันกันมากเหมือนยุคนี้คนอาจจะอยากเป็นนักฟุตบอลอยากจะได้แบบไปลีกนู้นลีกนี้มีชื่อเสียงเหมือนกันเลย อันดับสูงสุดของโปเกมอนเทรนเนอร์ก็จะไปเป็นแชมป์ลีกเป็นแชมเปี้ยนชิพแบบยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงแบบนั้นนะครับทำให้เด็กในชนบทที่เรากำลังจะรับบทบาทเนี่ยอยากจะเป็นแบบนั้นมีความฝันแต่ว่าก็เป็นคนธรรมดาถูกไหม ก็เดินทางปรากฏ ประจวบเหมาะความบังเอิญมีจริงในโลกก็คือไปเจอกับ ด็อกเตอร์คนหนึ่งซึ่งด็อกเตอร์เนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการโปเกมอนอยู่3ตัวซึ่งสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้จะเป็น pattern ที่โปเกมอนใช้ตลอดไปตลอดกาลนะไม่รู้มีภาคไหนแตกแถวหรือเปล่าผมไม่ได้เป็นเซียนแต่ว่าส่วนมากใช้วิธีนี้โปเกมอน3ตัวที่ด็อกเตอร์กำลังมีปัญหาเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนที่ให้เราเลือกเว้ยซึ่งก็คือจะมี3ธาตุเป็นหลักส่วนมากก็คือน้ำไฟ แล้วก็พืชนะครับ แล้วแต่ภาคว่าจะแตกต่างตัวโปเกมอนแตกต่างกันไป เวลานั้นเนี่ยหลายๆคนก็เลือกแต่ฮิโตคังเงะแหละเพราะมันเป็นแบบโตมาเป็นมังกรไฟเท่เนอะปะเพิ่งมารู้เร็วๆนี้เองว่าแม่งไม่ใช่มังกรเจ็บใจอยู่แม่งดันไม่ใช่มังกรสักงั้นมันไม่ใช่เผ่ามังกรนะมันแค่เป็นเผ่าบินคือมี type ที่บินได้นะครับโอเคหลังจากที่เราได้เลือกแล้วก็จะได้1ตัวเป็นโปเกมอนที่ฟรีจากด็อกเตอร์ถูกปะเราก็จะใช้ตัวนี้แหละในการที่เป็นคู่หูบุกไปเรื่อยๆระหว่างทางเราก็จะเจอหญ้าใครนึกภาพไม่ออกก็นึกภาพเกม RPG อ่ะ เดินเดินไปจะมีหญ้าแล้วพอเราเหยียบหญ้าก็จะมีเสียงตัวแหลงตัวแหลงนี่แหลงแล้วก็จะไปเจอโปเกมอนป่าแล้วก็สู้สู้เก็บเลเวลเก็บเลเวลเสร็จตัวเราเก่งขึ้นถึงจุดหนึ่งเลเวลหนึ่งก็จะมีท่าใหม่ท่าใหม่เขาเรียกว่า move เว้ย move เนี่ย ก็คือ skill แหละเอาง่ายๆมันจะมีอยู่4ช่องเท่านั้นเราก็ต้องจัดให้ดีแรกๆอาจจะมี skill เดียว มันก็จะกำหนดไว้แล้วทุกตัวไม่เหมือนกันสมมติว่าตัวที่คุณเลือกมาเวล15ได้ท่าใหม่เวล20ได้ท่าใหม่ได้ท่าใหม่เวล30แต่ท่าที่โหดอาจจะได้เวล45อะไรก็ว่าไปคุณก็ต้องจัดให้ดีแล้วใส่ได้แค่4แปลว่าเกินคือต้องเตะบางอันออกไปอะไรแบบนี้ พอไปเรื่อยๆเนื้อเรื่องเดินไปเรื่อยก็เจอยิมยิมเนี่ยเป็นจุด เหมือนประมาณว่า เป็น จุดท้าชิงของแต่ละเมืองที่เราต้องชนะแล้วก็ได้เข็มกลัดมาเราจะต้องสะสมเข็มกลัดเนี่ยทั้งหมดน่าจะมี8ยิมถ้าจำไม่ผิดสะสมมาต้องไปล้มทุกยิมแล้วก็เอาเข็มกลัดไปเข้าไปสู้ลีกอีกทีนึงก็จะเจอแบบเก่งขึ้นไปนึกออกปะ setup ไม่ประมาณนี้ก็ดูแบบเหมือนเกม RPG ทั่วไปใช่ปะแต่ว่า เพราะอะไรไม่รู้เว้ยมันเหมือนมีเวทมนต์บางอย่างที่ทำให้เราแบบยึดติดอะทำให้เราแบบโหแบบผูกพันอยู่กับโปเกมอนเหล่านี้เพราะว่าระหว่างทางมันไม่ได้ถ้าเป็นเกม RPG ทั่วไปมันจะเป็นตัวละครถูกปะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวแล้วแต่แล้วก็จะอยู่อย่างนั้นอะแล้วแต่คุณจะจัดทีมเอาใครมายืนหน้ายืนหลังแล้วก็เปลี่ยนของเปลี่ยน skill อะไรกันไปแต่โปเกมอนอะมันคือมึงไปจับตัวอะไรก็ได้ในโลกของโปเกมอนในพื้นที่ที่มึงไปได้อะถ้าไปไม่ได้ก็เข้าไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบนบกในถ้ำในน้ำ ขอแค่มึงไปถึงแล้วมึงเจอมันอะ มึงโจมตีมันให้แบบถึงจุดที่จับง่ายแล้วมึงโยนบอลไปยังไงก็จับปุ๊บแปลว่าคือคุณจับได้ทุกตัวในเกมจับง่ายจับยากค่อยว่ากันและโปเกมอนมีเป็นร้อยๆตัวมันก็เลยแบบ เป็นความสนุกเพราะฉะนั้น ใครที่ผ่านเกมโปเกมอนมาจริงๆนะจะไม่จบเร็วเว้ยเพราะว่ามึงจะมัวแต่หาตัวนั้นตัวนี้เปิดหนังสือกันยุบยับเลยหลังเลิกเรียนจะมาดูแลเดี๋ยววันนี้จะไปเก็บตัวนั้นตัวนี้เด็กเราอยากจะจัดแบบนี้นะเล่นสายมังกรทั้งหมดเล่นสายพิษทั้งหมดแล้วแต่ อันนี้มันมีตั้งแต่สมัยผมแล้วนะมันไม่ได้มาเพิ่งมามีเร็วๆนี้ที่แบบเล่นกัน gen ใหม่ๆพวก Arceus พวกแบบ Sword and Shield พวก Scarlet Violet ไม่ใช่นะมันมีนานแล้วนะครับที่แบบจัดเซตอย่างเงี้ยเพราะมันแลนสู้กันได้ด้วยนะครับแล้วทางต่างประเทศทางที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาจัดแข่งกันนะผมเล่าความรู้สึกที่ผมมี ต่อเกมเกมนี้แล้วผมว่าทุกคนก็น่าจะเชื่อแหละว่า มันเป็นเกมแบบในดวงใจจริงๆนะครับผมก็รักเกมนี้มากหลังจากนั้นเนี่ยวันเวลาผ่านไปผมเริ่มโตขึ้นเว้ยจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเราเริ่มห่างกันเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่มีเวลาเล่นแล้ว ก็ได้สัมผัสตอนโปเกมอน gen ใหม่ครั้งแรกที่กระโดดจากเกมบอยเนี่ยก็มาอยู่ในNintendo DS ต้องบอกก่อนว่าเกมโปเกมอนมันเป็นลิขสิทธิ์ของค่าย Nintendo เขานะคุณจะไม่มีโอกาสเล่นในแพลตฟอร์มอื่นเลยถ้าแบบถูกกฎหมายนะถ้าไม่ได้เป็น emu เป็นอะไรในคอมอ่ะไม่ได้เลยนะ แล้วก็ ภาคที่ได้สัมผัสใน DS ตอนนั้นผมจำไม่ได้จริงๆว่าภาคอะไรแต่เป็นว่าพอมาถึงอีกทีมันเหมือน คือคุณนึกภาพแบบคุณมีแฟนคนหนึ่งที่เหมือนอยู่ด้วยกันมานานแล้ว แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายไปเรียนหนังสือแล้วก็สัญญาว่า เดี๋ยวสักวันหนึ่งเนี่ย เราจะกลับมาหากันมาเจอกันมาศึกษากันต่ออะไรแบบนี้นะ แต่กลายเป็นว่าวันนั้นที่มาถึงอ่ะมันเหมือนคนคนนี้มันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วอ่ะมันเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นทรงผม นิสัยใจคอการพูดการจา ผมรู้สึกผมไม่คุ้นเคยกับโปเกมอนใน DS อีกแล้ว ถึงขั้นผมแบบต้องไปโหลด emu มาเล่นในคอมภาคเก่าๆอ่ะ Gold Silver อะไรเงี้ยมันยังพอแบบคุ้นเคยซึ่งอันนี้ไม่ใช่ความผิดของเกมเป็นความผิดของผมเองที่แบบ ห่างมานานแล้วไม่ได้ตามนึกออกปะ หลังจากนั้นวันเวลาก็ผ่านไปจนมาถึงปี 2 ปีที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสครอบครองเครื่อง Nintendo Switch แน่นอนสิ่งแรกที่ผมทำก็คือ ไปหาซื้อเกมโปเกมอนมาเว้ยหลายคนอาจจะอยากเล่น The Legend of Zelda ใช่ไหม Mario Animal Crossing ต่างๆนานาที่เป็นเกม IP ใหญ่ของ Nintendo ผมอยากเล่นเกมแน่เลยคืออยากเล่นโปเกมอนเว้ยแล้วตอนที่ได้เครื่องมาคือ Arceus เพิ่งออกผมก็เลยลองเปิดใจที่จะเล่นตัว Legend Arceus รู้สึกแปลกๆนิดนึงเพราะว่ามันย้อนยุคไง แล้วก็โปเกมอนน่ะมันเป็นอะไรที่อยู่กับเทคโนโลยีมันต้องมีเทคโนโลยีในการจับโปเกมอนดูแลโปเกมอนควบคู่กันไปแต่โอเคไม่เป็นไรลองดูเพราะมันก็มีโปเกมอนเก่าๆให้เล่นผมก็ได้เข้าไปเล่นหลายชั่วโมงหลายสิบชั่วโมงอยู่ไม่ถึงร้อยแต่เป็น10แต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ได้หายคิดถึงภาคเก่าๆขนาดนั้นอาจจะด้วยภาพด้วยอะไรแต่ว่า อันนี้ด้วยความเป็นกลางนะโปเกมอน Legend Arceus เนี่ย มันมาถูกทางแล้ว ผมก็รู้สึกว่าถ้าต่อไปอ่ะมันออกอะไรมามันต้องเจ๋งแน่ๆ ผมว่ามัน work มากๆแล้ว หลังจาก Arceus ไปแล้วก็รู้สึกไม่มีเวลาใช่ไหม ก็ห่างไปอีก ผมกลับมาอีกทีผมได้มาลองโปเกมอน Sword and Shield ผมบอกเลยว่าผมแบบ โหมีความหวังมากผมมีความหวังกับซีรีส์โปเกมอนขึ้นมาอีกครั้งผมรู้สึกว่าผมจะได้เห็นภาพความทรงจำเดิมๆอ่ะ เหมือนเราเคยอยู่ด้วยกันตอนเด็กๆอ่ะ ขึ้นมาบนจอใหญ่หรือขึ้นมาบน handheld ที่เรียกว่า Nintendo Switch ได้เว้ยมันเป็นภาพสีมันเป็นภาพขาวดำและมันแบบ มันน่าจะเจ๋งมากอ่ะ เพราะว่าโปเกมอนไม่ได้ต้องการกราฟิกอะไรสวยงามนะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งเกมนี้มันเป็นเรื่องของ mechanic พอหลังจากนั้นพอเล่น Sword and Shield แบบว้าวแบบรู้สึกแบบดีมากสำหรับผม Sword and Shield ดีมาก ที่ตั้งแต่ห่างอันแรกๆมาชอบมากกว่า Arceus อีกซึ่งอาจจะเสียงแตกบางคนอาจจะชอบ Arceus มากกว่าโอเคไม่เป็นไรผมรู้สึกชอบ Sword and Shield มากรู้สึกโอ้โหแม่งสนุกมากมันมีการทำให้ตัวใหญ่อะไรเงี้ยมันมีแบบ mechanic เยอะแยะมากมายหลังจากนั้นเนี่ยผมก็คาดหวังว่าภาคต่อไปอ่ะมันจะต้องเป็น Sword and Shield โดยแบบใส่ วิธีการเล่นของ Arceus ลงไป Sword and Shield เป็นระบบภาพกราฟิกที่ผมว่าสมบูรณ์มากแล้วนะ ที่โปเกมอนควรจะเป็นแล้วไม่ควรจะไปมากกว่านี้แหละ เพราะว่ากราฟิกของ ฮาร์ดแวร์มันทนไม่ไหวนะครับฮาร์ดแวร์ของ Nintendo Switch ทำไม่ได้นะ เอาแค่แบบ Sword and Shield เนี่ยพอแล้ว ใส่การ Open World เดินอะไรเงี้ย ของ Arceus เข้าไป ผมว่า perfect เนื้อเรื่องใน narrative ใส่เหมือนเดิม มึงให้เลือก 3 ตัวเหมือนเดิมก็ได้กูไม่ว่าไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไร แล้วผมไม่ได้เรียกร้องว่าต้องเปลี่ยนอะไร แต่แค่ให้มันดีขึ้น ไม่ได้อยากให้เปลี่ยนอะไร แต่อยากให้มันโตขึ้นน่ะนึกออกไหม ไม่ใช่ว่ามึงเปลี่ยนไปเลย หรือแบบผมไม่ได้เรียกร้องความเปลี่ยนแปลงขนาดนั้น แต่อยากให้นำเสนอในสิ่งที่มันควรจะพัฒนาขึ้นได้แล้ว จากโปเกมอนที่ควรจะเป็นน่ะปัจจุบันล่าสุดก็มีภาค Scarlet Violet ออกมา ซึ่งเป็นภาคที่ราคาสูงมาก ผมโดนไปเกือบ 2,000 คิดว่ามันต้องดีแน่ๆ คิดว่ามันแบบ สมบูรณ์ ชื่อภาคก็เท่ถูกปะปกติก็เป็นสีมานี่ก็ยังคงสีแต่ไม่ใช่ Red แล้วไงเป็น Scarlet มันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะ เป็น Scarlet แบบ ก็คือมันจะเป็นแบบ Red แบบ เข้มๆหน่อยนะ Scarlet มันเป็นโทนสีหนึ่ง Violet ก็เป็นโทนสีหนึ่ง ระบบเนี่ยบอกว่าจะมีการขี่สัตว์ได้ด้วย ก็คือตัวสัตว์เทพเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ปะโอเค ผมรับได้เว้ย วันแรกที่เข้าไปจับไปเล่นเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนแบบเหมือนคนที่เรารู้จักกันมานานใช่ปะ นอกจากเขาเปลี่ยนไปแล้วเราก็ให้อภัย เราก็พยายามใช้เวลาอยู่กับเขาพยายาม หาจุดดี หาจุดดีต่างๆ เพื่ออยู่ด้วยกันประคองกันไปพอวันสุดท้ายที่เรียกว่าจะเป็นวันสำคัญเนี่ยเหมือนเราได้รู้ความจริงว่าจริงๆจริงๆมึงไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอ่ะมึงคือแบบมันแย่ลงด้วยอ่ะมันไม่ใช่แบบที่เราเห็นน่ะทุกๆอย่างมันผิดจากที่คิดไปหมด Open World มันไม่ได้เป็น Open World ได้สมบูรณ์เพราะว่าภาพมันห่วยมากนะข้อแรก ข้อ 2 คือองค์ประกอบหรือแบบบรรยากาศต่างๆ มันไม่ได้ชวนให้เล่นต่อเลยสำหรับผมอะผมรู้สึกว่ากูจะหลับอย่างเดียวอะตลอดเวลาที่ผมเล่นเดินเรื่องไปเรื่อยผมหลับแล้วหลับอีกผมพยายามปล่อยก่อน วันรุ่งขึ้นมาเล่น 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 ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยนคือแม่งทำง่วงได้ตลอดเวลา ไม่ว่ามึงจะนอนมาเยอะแค่ไหน อ่ะโปเกมอนใหม่ๆเข้าใจได้ไม่รู้จักไม่เป็นไร การขี่โปเกมอนการนู่นการนี่ เจอบั๊กอีกมากมาย แล้วก็เจอความสามารถของเครื่องที่ไม่สามารถรันสิ่งที่เขาจะนำเสนอได้ ซึ่งแม่งเป็นเรื่องตลกมาก เหมือนมึงไปกินข้าวอ่ะแล้วก็เขาบอกว่า ร้านนี้เนี่ยเป็นอาหารทะเลชั้นเลิศคุณก็สั่งโอ้คุณสั่งผัดกะเพราทะเลเดือดเขาบอกว่าเขาจะใส่กุ้งก็จะใส่กุ้งล็อบสเตอร์ปูนี่ก็จะใส่ปูทาราบะใส่สุดยอดวัตถุดิบของทะเลแต่มันทำเป็นรูปแบบผัดกะเพราให้มึงแดก ปรากฏว่า พอวันที่มึงไปกินเนี่ย กุ้งมึงก็ได้กุ้งปกติ ปูมันก็ได้เศษปูหรืออะไรก็ตามแล้วเหตุผลที่เชฟบอกก็คืออ๋ออันอื่นมันตัวใหญ่ไปน้องมันใส่จานไม่พอคือมึงพยายามจะนำเสนอสิ่งที่ดีเว้ยแต่ว่า มันไม่ถึงกูอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าแพลตฟอร์มไม่ใช่เพราะว่าฮาร์ดแวร์มึงมัน ไม่รองรับอ่ะมึงเข้าใจป่ะแล้วมึงทำทำไมอ่ะ มึงทำทำไมหรือเครื่องที่มึง test มัน run ได้วะเครื่องกูเก่าเหรอเครื่องกูเครื่องล่าสุดอะแต่แค่ไม่ใช่ OLED แค่นั้นแหละ กูไม่เข้าใจมึงทำทำไมให้มันแบบ Open World อะไรอย่างเงี้ยแล้วกูเมื่อยด้วยกูเครียดเดินต่อให้มีมอไซค์ก็เหอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเกม Open World หลายเกมเนี่ยตายเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะการเดินทางของมึงอ่ะแม่งน่าเบื่อมันไม่มีอะไรให้สนใจเลยเว้ยเกม Open World ที่เขาประสบความสำเร็จ เขาสร้างบรรยากาศในการเดินสำรวจที่ดีเขาสร้าง เหตุผลว่าทำไมมึงต้องเดินไปจุดนั้นจุดนี้ไปทำอะไรไม่ใช่เดินไปเรื่อยแบบเว้งว้างอ่ะ ความเว้งว้างอันไกลโพ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่น่าสนใจแล้วไม่ง่วง และผมเสียดายตังค์มากผมไม่เคยคิดเลยว่าสักวันหนึ่งจะนั่งมองจอที่เปิดโปเกมอนอยู่ ในปีที่ผ่านจาก วันที่เรารักมันมากๆมา20กว่าปีอะ แล้วกูคิดว่ามันต้องดีขึ้นดิวันเวลามันต้องทำให้สิ่งที่เป็นใช้เทคโนโลยีพัฒนาดีขึ้นปะวะไม่ใช่แย่ลง แต่กูนั่งมองเนี่ยจอเกมแล้วแบบง่วงคือกูอยากเลิกเล่นนานแล้วแต่แบบ ไม่ได้ ด้วยความซื่อสัตย์ที่กูมีต่อโปเกมอน พยายามฝืน จนสุดท้ายอ่ะ วันนั้นก็จบลงเว้ยความรู้สึกนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่าเราไปด้วยกันไม่ได้เว้ยมันแบบมันสุดทางแล้วจริงๆอ่ะผมนะพยายามที่จะแบบหยิบเครื่อง Nintendo ติดรถไปด้วยอ่ะไม่เล่นที่บ้านไม่เป็นไรที่บ้านก็เล่นเกมอื่นเอาวันที่ออกไปข้างนอกขับรถไปรถติดไปนั่งรองานก็พยายามหยิบออกมาลองนี้มันตรงไหนมันคือสิ่งที่ทำให้คนอื่นเขาชอบวะเพราะมันมีคนชอบไงเพื่อนผมก็ชอบนะเพื่อนผมก็ยังชวนเล่นอยู่เลยว่าแบบมันสนุกนะแต่มันสนุกตอน late game นะตอนที่แบบเอาโปเกมอนมาแบบมา breed มาอะไรกันแล้วตอน late game end game อ่ะแต่แบบโอ้โหพอกูจะเล่นถึง end game กูว่ากูตายก่อนคือกูอยากสนุกตอนนี้เลยเหมือนเมื่อก่อนที่แบบตั้งแต่เลือกตัว3ตัวแรกเลือกเสร็จปั๊บแม่งสนุกเลยนะแล้วไม่มีตอนไหนไม่สนุกเลยคือกูเลิกไม่ได้เลยอ่ะผมเล่นแบบคุมโปงเล่นแอบแม่เล่นแม่ให้นอนก็ไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้ว่าเพราะว่า เวทมนต์ใดของโปเกมอนในยุคก่อนที่ทำให้เราแบบ งอมแงมมากแบบทำไม่อยากปิดเกมเลยอ่ะ มันทุกอย่างมันรันต่อไปเรื่อยๆมันมีอะไรแบบน่าสนใจไปเรื่อยๆอาจจะเป็นเพราะยุคนั้นมันไม่มีข้อเปรียบเทียบก็ได้ถ้าจะให้แฟร์ๆกับ เจนปัจจุบันนะครับพอผมตัดสินใจแล้วว่าเราต้องจบความสัมพันธ์นี้แหละเราไม่สามารถจะเล่นต่อไปได้แหละก็หาทาง trade แผ่นอะไรออกไปให้มันเสร็จสรรพในระหว่างนั้นเองเนี่ย อยู่ๆมันก็มีเกมเกมหนึ่งขึ้นมาเว้ยซึ่งห่างจากช่วงเวลานั้นหลายเดือนอยู่นะ เกมนี้ชื่อว่า Palworld ทุกคน ตอนแรกผมก็มองว่า เกมนี้แม่งก๊อปเพราะผมเห็นตั้งแต่ตัวอย่างนะ ผมชอบดูข่าวเกม ไอเกมก๊อปเพราะมันมีหลายเกมที่อยากจะก๊อปโปเกมอนอยู่แล้ว แน่นอนเราปกป้องอยู่แล้วว่าเฮ้ยมึงมาก๊อปตัวโปเกมอนของกู เห็นก็รู้แล้วบางตัวว่าโมเดลคล้ายๆกันแหละ มันก็คงเติมขนเติมหูเติมปีกอะไรหน่อยนึง ผมรู้ตั้งแต่วันที่มันจะประกาศออกให้ Early Access แต่แบบเราก็คิดว่าเกมก๊อปแบบก็คงเหมือนเกมมือถือทั่วไปที่ทำมาคล้ายๆ เพื่อจะแบบเกมจีนอะฟันเงินแล้วก็ปิดปิดไปอะไรเงี้ยอ่ะวันเวลาผ่านมา ผมก็เห็นเริ่มเห็นข่าว เริ่มเห็นคลิป เริ่มเห็นคนเล่นแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เยอะแยะมากมาย สุดท้ายผมก็เลยไปลองเว้ยเพราะผมมี Xbox Pass ใช่ไหม แล้วเชื่อไหมว่าหลังจากผมลองไปเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ คือกูกดซื้อเลย แล้วหลังจากซื้อทุกๆอย่างก็ถาโถมมาจนผมบอกตัวเองว่าเชื่อไม่ได้นะกูต้องหยุดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ทำงานทำการ เดี๋ยวไม่ได้ทำอย่างอื่น หลังจากนี้จะเป็นข้อความสั้นๆจากผมไปการบอกว่าทำไม Palworld แม่งถึงเปิดแผลให้โปเกมอนได้เว้ยฟังดีๆนะ ข้อแรกคือวันที่ผมตัดสินใจทดลองเข้าไปเล่นไอเกมชื่อ Palworld เนี่ย ผมคนที่รักโปเกมอนมากๆเนี่ย ก็เล่นก็รู้สึกว่าภาพสวยภาพมันต้องสวยอยู่แล้วมันเล่นบนคอมถูกปะพอเราเริ่มสัมผัสไปเรื่อยๆ มันจะมีจุดแรกที่แบบโหกูน้ำตาแทบไหลเลย คือสิ่งที่โปเกมอนไม่เคยทำได้เลยโปเกมอนใน gen ใหม่ๆ ที่ทำให้เราแบบไปเดินอยู่กับโปเกมอนทำไม่ได้เลยก็คือ มันมีอยู่ตอนนั้นที่ผมตายเว้ยการตายของ Palworld มันทำให้มึงเนี่ยไปเกิดใหม่ จุดใดไม่รู้ซึ่งกูเสือกไปเกิดจุดที่แม่งไม่มีบ้านอ่ะก็ต้องเดินกลับ มันก็ผ่านช่วงเวลากลางคืน แต่ผมเดินจับตัวโปเกมอนไฟตัวหนึ่งออกมา ผมก็คิดเล่นๆว่าแม่งมืดมากเลยว่ะแล้วคบเพลิงอะไรกูก็ไม่มีอ่ะไม่ได้craft ไว้ใช่ปะอ่ะไหนลองโยนโปเกมอนออกไปซิซึ่งหลายคนก็มองว่ามันอัพอีวุยถูกปะอีวุยไฟอ่ะกูก็โยนฟิชออกไป ปรากฏว่าเชี่ยแม่งสว่าง แม่งเหมือนโคมไฟเดินได้อ่ะโหแล้วกูแบบผมแม่งขนลุกแล้วรู้สึกแบบมันคือความอุ่นใจบางอย่างที่มีมึงอยู่ด้วยเดินกับกูอ่ะซึ่งโปเกมอนไม่เคยทำได้เว้ยผมเล่นภาคอาร์เซอุสมาที่เขาว่าดีแบบบางคนบอกดีว่ะ Scarlet อะ Scarlet Violet เนี่ยคือมันยังไม่ได้รู้สึกว่าโปเกมอนที่ออกมามันมีชีวิตอะมันมีบทบาทที่แบบสัมผัสถึงจิตใจกูได้อะมันรู้สึกเป็นแค่ก้อนดินน้ำมันก้อนหนึ่งที่หน้าตาเป็นโปเกมอนตัวนั้นแล้วก็อ่ะเดินเดินเดินตาม AI อ่ะแค่นั้นเอง คือไม่ได้รู้สึกว่ามีมึงอยู่แล้วกูอุ่นใจอ่ะผมแบบเชื่อมันแบบมันกูเข้าใจแล้วทำไมคนถึงชอบ แล้วหลังจากนั้นมาก็มีอีกหลายเหตุผลเลย ซึ่งถ้าจะผมจะอธิบายง่ายๆนะ เหตุผลที่ Palworld มันเปิดแผลมันน็อกโปเกมอนได้แบบที่คุณเห็นเนี่ย มันก็คือมันทำสิ่งที่โปเกมอนแม่งควรจะทำตั้งนานแล้วเว้ย ผมไม่ได้บอกว่า ให้ Nintendo เอาปิกาจูมาถือปืนนะเว้ย หรือให้ซาโตชิมาเอาปืนยิงกันในยิมหรือแบบมุมมองอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่มึงดูสิ่งที่ Palworld ทำ Palworld แม่งเหมือน โปเกมอนแค่ใช้บอลจับอะคือแค่จับสัตว์ได้แล้วก็สัตว์แม่งโมเดลเหมือนแค่นั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ย gameplay mechanic ของ Palworld แม่งไม่ใช่โปเกมอนเลยเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าแม่งไม่ได้ก๊อปเว้ยแม่งอาจจะก๊อปแค่ตัวละคร ตัว monster อาจจะคล้ายอาจจะใช้ AI ทำเชี่ยอะไรนั่นแหละแต่เอาเป็นว่า มันเหมือนอยู่แค่แนวการเล่นในการจับอะแค่นั้นเองซึ่งกูถามว่าโปเกมอนมึงไม่ทำอะโปเกมอนมึงทำได้ใน gen ใหม่อะมึงอย่าอ้างเรื่องฮาร์ดแวร์นะเพราะว่า เซลดาเขาทำได้เซลดาเนี่ยมึงโอ้โหสร้างหุ่นยนต์เหี้ยอะไรวุ่นวายไปหมดอะ ทำได้ ภาพไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ภาพมึง drop มาอีกหน่อยได้ไม่มีใครว่า FPS มึง frame rate มึง30อยู่แล้วไม่ถึงด้วยเผลอๆ แต่มึงดูดิมึงดู Palworld เวลาไปจับมอนคือมันดูอิสระมันดูง่ายไปหมดอะ แล้ว monster คือแบบกูไม่รู้จะอธิบายยังไงในเชิงแบบเชิงเทคนิคว่ะแต่ว่า Palworld มันทำให้ monster ในโลกของมันแม่งมีชีวิตจริงๆอะมากกว่าโปเกมอนอะทั้งที่โปเกมอนมึงเป็นต้นฉบับมึงเข้าใจปะ ต้นฉบับในแนวนี้นะไม่ได้แบบเป็นต้นฉบับของเกมนะ Palworld ไม่มีโปเกมอนทะเลาะกันด้วยมีโปเกมอนมาบุกบ้านสร้างบ้านได้เหี้ยอะไรวุ่นวายไปหมดอะ มันให้อิสระ ซึ่งแม่งฉีกออกไปจากโปเกมอนเลยแต่แค่เอาไอเดียเรื่องของการจับ monster เข้ามาใส่แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลที่ทำไมแม่งถึงเปิดแผลโปเกมอนได้เว้ยแต่นี่มันแค่ยกแรกผมไม่รู้ว่าโปเกมอนจะ react อะไรต่อสิ่งนี้แต่ถ้าให้ผมเดานะคือแม่งไม่ทำเชี่ยอะไร นี่คือสิ่งที่ผมตัดสินใจว่าโอเคผมอยากจะหาว่าเล่น Palworld แล้วเพราะว่าสิ่งที่โปเกมอนทำตอนนี้ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนกินบุญเก่าอ่ะเขาเหมือน เห็นผมเห็นผู้เล่นหลายๆคนเป็นของตายเว้ยเหมือนประมาณว่ากูไม่ต้องพัฒนาอะไรมากอ่ะกูก็ทำเนี่ย แค่เปลี่ยนโลกธรรมดาเป็นโลก Open World เปลี่ยนอะไรให้มันดูใหม่ๆหน่อยกูขายได้ละเดี๋ยวกูก็ยัด DLC มากูก็ยัดนู่นยัดนี่มายังไงกูก็ขายได้ผมก็เลย เชื่อคำโบราณคำหนึ่งไว้ว่าบางทีเราอาจจะต้องเลือกไปอยู่กับคนที่เขารักเรามากกว่าที่เรารักเขาอะนึกออกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Palworld โตไปได้เยอะมากถ้าไม่โดนคดีความนะ ถ้าไม่มีเรื่องคดีความใดๆนะเพราะนี่มันเป็นแค่ Early Access เพราะฉะนั้น โหนี่มันยังไม่ใช่เป็นเกมจริงเลยอะเนี่ยมันยังไม่ใช่ 1.0 เลยมึงนึกออกปะทุกวันที่พวกมึงเล่นกันอยู่เนี่ยคือเกมทดลองนะเว้ย เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรได้อีกแบบโอ้โหกูนึกไม่ออกเลย โอเคเอาเป็นว่าสำหรับมาม่าโจ๊กในคลิปวันนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ต่อไปเจอกันในคลิปคนลองของ Palworld นะครับในรายการคนลองของนะครับขอบคุณทุกคนที่กดติดตามขอบคุณทุกคนที่ชอบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ TALK CONTROL ขอลาไปก่อนฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม